เราไม่ได้สอนแค่วิชาช่าง แต่เราสร้างผู้นำด้านอาชีพ จากคำกล่าวนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ได้ทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอน ให้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ ดังปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า สร้างสัมพันธ์ มั่นคุณธรรม หมั่นศึกษา เพื่อพัฒนาสังคม วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ เป็นสถานศึกษาของรัฐที่มีชื่อเสียงในด้านการจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพ มาเป็นระยะเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น สอง ระดับคือ หนึ่ง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ได้แก่ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร แผนกวิชาการบัญชี แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ โดยได้มีสาขาที่ทำการจัดการเรียนการสอนร่วมกันกับสถานศึกษาและสถานประกอบการในต่างประเทศคือ สาขางานเครื่องกลระบบขนส่งทางราง ทำความร่วมมือกับสถานศึกษาในประเทศจีน และสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการในประเทศญี่ปุ่น ที่ตรงตามหลักสูตรอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียนนักศึกษาและครอบครัวได้ ภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหารที่มีคุณภาพ ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา นำโดย ดอกเตอร์บรรจง พลขันธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ นางสาวปุณพัฒน์สอนศรีแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายขจรเดชมิตรอุดม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสัญญาจันสด รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนดังนี้ การจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้มีความร่มรื่นและสอดคล้องกับบรรยากาศการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา ส่งเสริมในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้อย่างสูงสุด จัดหาสื่ออุปกรณ์พัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้กับผู้เรียนอย่างครบถ้วนและเพียงพอ ดำเนินการตามนโยบายการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาด้วยการออกบริการให้ความรู้ซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้ให้กับชุมชนตามโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ซึ่งเป็นการฝึกประสบการณ์โดยตรงให้กับผู้เรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้นอย่างต่อเนื่องในโครงการสวดมนต์ยาวทุกวันศุกร์ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งและสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและวิชาชีพควบคู่กับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและสังคมทั้งภาครัฐและเอกชนรวมทั้งสามารถประกอบอาชีพส่วนตัวประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจากรุ่นสู่รุ่น จนถึงปัจจุบัน จากวันที่เริ่มก่อตั้งวิทยาลัยจนถึงวันนี้ วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ได้ยึดมั่นในการจัดการศึกษาด้านอาชีพให้แก่บุตรหลานชาวอำเภอบ้านไผ่และอำเภอใกล้เคียงโดยแท้จริง ส่งผลให้เกิดการยอมรับจากสังคมให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณลักษณะของนักเรียนนักศึกษาเป็นไปตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ว่าผู้เรียนมีสัมมาคารวะและเอกลักษณ์ที่ว่าผู้เรียนมีคุณภาพมีความรับผิดชอบและจิตอาสา เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้นำด้านอาชีพและทักษะฝีมือที่เป็นเลิศ ผลจากการบริหารงานสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพภายใต้การนำของคณะผู้บริหารส่งผลให้วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่มีการพัฒนาในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะคุณภาพของผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมสร้างคุณประโยชน์ต่อสังคมจนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองชุมชนตลอดจนองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน บนเส้นทางแห่งการพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ นับจากวันที่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันได้ทอดยาวมาไกลนัก จากสถานศึกษาขนาดเล็ก สู่ความเป็นเลิศในสถานศึกษา ด้านอาชีวศึกษา ที่มีการจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพ ความร่วมมือทั้งในและต่างประเทศ ในระบบทวิภาคีแห่งเดียวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจนถึงปัจจุบันนี้ และถึงวันนี้เรายังคงร่วมมือกันพัฒนาสถานศึกษา และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง เพื่อให้วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ก้าวสู่การเป็นวิทยาลัยชั้นนำในทุกๆด้านของประเทศต่อไป